ถามฤๅษีมั่งเปล่าครับ
สวัสดีครับ
เคยถามก็หลายครั้งแล้ว
หนุ่ม พูลสวัสดิ์พุ่มไชยวิถีชนคนเฝ้าสวนครับผม
ว่าทำไมล่ะคะท่านอาจารย์ ถ้าไม่ยอม
คืนนี้วันที่ 9 กุมภานะครับก็
ทำไมไม่ยอมอนุญาตให้ลูกเดินทางออกนอกวัดบ้าง
เป็น
นี่ลูกไปสัมผัสบรรยากาศภายนอก
งาน ประจำปีนะครับของวัดสองพี่น้องนะครับทำ
ว่ามันมีอะไรบ้าง น้องก็อนุญาตฤๅษีออกนอกวัด
บุญนะครับ
แล้วท่านแกว่าเพื่อ
ของปู่หลวงอั้น
ท่านอาจารย์บอกว่าเอ็งอย่ารู้ไปเลย
นะครับวัดสองพี่น้อง นะครับ แล้วก็
ให้ทำตามที่อาจารย์สั่งแค่นี้ก็พอ
รับหนังตะลุง มาเล่นด้วยนะครับ ในค่ำคืนนี้นะครับ
ท่านอาจารย์ไม่เคยอนุญาต
ที่บรรยากาศนะครับ ปกติแล้ว 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับที่ไม่มีโควิดก็
ตอนนี้ตอนน้องมีไปไหนบอกพี่ต้องครับ
บรรยากาศตรงนี้ก็
แล้วพี่ต้องพาไปเองตอนนี้
คนเยอะมากนะครับคนเยอะมาก
ถ้าบอกเลยพี่ต้องพาไปเลยพาไปเลยครับ
นะครับแต่ว่าปีนี้ก็ประปรายนะครับประปรายแต่ก็ถือว่ายังมีอยู่อันนี้ผมก็มาเปลี่ยนเคสใหม่นะครับ
ฤๅษีแกว่าไรพี่ต้องรับผิดชอบ
มาเปลี่ยน
ถ้าท่านอาจารย์ว่าถ้าท่านอาจารย์ทำโทษ
หน้าจอโทรศัพท์ กระจกนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ100 บาท
แล้วกูจะแต่งเอาตำแหน่งเจ้าอาวาส
นะครับนี่บรรยากาศรอบๆนะครับผม แล้วก็นู่นนะครับหนังตะลุง
ฤๅษีแกไม่อ่านว่าไรนะ
วันนี้ก็
มึงอย่าเจ้าย้อนอย่าเจ้าแรงไอ้เด็กมันใจแตกแล้วตายต่อ
ทาง นายกดำนะครับก็ แก้บนนะครับ
ไม่เกี่ยวไว้
รับหนังตะลุง
ภายนอกวัดมันมีอะไรบ้างล่ะคะ
หนังไข่นุ้ยนะครับมา หนังไข่นุ้ยสอตะลุงบัณฑิต
มันมีมากมายครับ
นะครับ
ที่ภูเขาลูกนั้นน่ะ
หนังก็เล่นอยู่นะครับผม
ที่เราเห็นเป็นหมอกฟ้าสีครามตรงนั้น
นะครับดูบรรยากาศปกติคนเยอะเหมือนกันนะครับดูหนังแต่ว่าก็อยู่ห่างๆกันนะครับอยู่ห่างๆกัน
ถ้าเขาไปดูใกล้ๆมันมีอะไรบ้างจ๊ะ
นะครับ ก็
อ๋อแต่ภูเขาตรงนั้นมันมีน้ำตกครับ
จากที่ เมื่อก่อนนะครับด้านโน้นนะครับด้านที่
อ๋อมีน้ำตกครับมีน้ำตกครับน้องครับ
มีไฟสว่างอยู่ก็จะเป็นเวทีนะครับ
มันเป็นยังไงจะน้ำตก
การแสดง
ก็มันไกลๆแล้วแต่ก็ควันเนื้อจินเตอร์ว่า
ต่างๆแต่ว่าค่ำคืนนี้ก็มีเฉพาะหนังตะลุงอย่างเดียวนะครับ งาน ทำบุญนะครับ ประจำปี หลวงปู่อั้นนะครับวัดสองพี่น้อง
ไอ้ไรมึงเล่าอ่ะนั่นน้ำตก
อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับผม ก็บรรยากาศนะครับโดยทั่วไป
ขาดโอ้ย
ส่วนมากก็
คนละน้ำตกกันเลยกับของมึงนั้น
จะมี
ที่ภูเขาตรงนั้นมีน้ำตกครับมีน้ำตก
แฟนๆหนังตะลุงนะครับก็มา
มีน้ำตกแล้วมีอะไรอีกจ๊ะ
จอดรถแล้วก็เอาท้ายเข้าหน้าจอนะครับหน้าโรง
มีน้ำตกและมีลาบ
หนังแล้วก็นั่ง
ส้มตำ
นะครับ นั่งท้ายรถกันนะครับห่างๆ
ชุบหน่อไม้ ต้มแซ่บกระดูกยึด
นะครับก็ ป้องกันโควิด -19 นะครับผม นี่คือภาพบรรยากาศนะครับ
สังขารคนมันไม่เที่ยงโปรดหลีกเลี่ยงการกวนตีน
ด้านนู้นก็จะเป็น ร้านค้านะครับ ก็มีไม่เยอะ นะครับ มีไม่เยอะมีร้านขายเสื้อผ้า
ไอ้แท็กนี่นับวันยิ่งทำตัวเหมือนรถจักรยานกระเปือ
นะครับผมเองก็มาเปลี่ยน ติดฟิล์มใหม่นะครับโทรศัพท์มือถือ <laughs> นะครับผม
เหมือนรถจักรยานกระเปือมันเพื่อหน้าที่
ก็เรียบร้อยนะครับ100 บาท โทรศัพท์มันเก่าครับ ก็ปกติแล้วก็จำเป็น นะครับ
โกโกวาโก
บรรยากาศเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ
ชีเนี่ยชีดา ว่ากู
หนังตะลุง
เหมือนรถจักรยานนาทิพย์
นะครับผม หนังไข่นุ้ยสอตะลุงบัณฑิตนะครับ
มึงว่าเหมือนปลาอ่อน เหมือนปลาอ่อนเพื่อนาเชียง
ให้ดูครับ ขอบคุณ ทุกผู้ชมนะครับที่ช่วยต่อลมหายใจนะครับ
แป้งก็แล้ว
ช่วงนี้ก็หนังก็ไม่ค่อยมีงานนะครับเพราะว่าโควิด
เชียงไอ้ตันเกี้ยวชวดจะเลย
นะครับ ก็โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ
มึงก็อย่าเป็นเอินไอ้แต่
ก็นั่งอยู่กับตาคงตาเพชรนะครับบริเวณตรงนู้นนะครับผม
โอ้เด็กนี้ อ้าวคุณแค่นั้น
ผมนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ มีท่านนายก
ถ้าน้องอีไปเที่ยวป่าพี่ทองจะรับอาสาเป็นไกด์พาไปเลย
อบต. กองศกนะครับก็มา ร่วมเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมโอเคนะครับไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
พี่ทองจะรับอาสา พาน้องไปพาน้องไปครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตามรับชมช่องหนุ่มพูลสวัสดิ์พุ่มชัยครับผม
สิ่งใดที่เป็นความสุขของน้องค่อยบอกพี่ทอง
ขอให้ทุกท่านอยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับ
พี่ทองอยากพาน้องไป
เจอกันคลิปหน้านะครับ
ชมป่า
เดี๋ยวขออนุญาต ชมหนังตะลุงก่อนนะครับผม
พาน้องดาราชมไพร
ขอบคุณและสวัสดีคร
พี่ทัองอาสาพาไป
บ โน่นโน่นทองกำลังร้องเพลงอยู่นะครับ
อย่าได้น้อยใจเลยน้อง บอกมาว่าอยากได้อะไร
จากไปกับเพลงของยอดทองนะครับผม
พี่ทองจ๋าอยากได้หูบอง หาตัวที่ก็ปังปอง ช่วยหาให้น้องได้ไหม เอาไปกวาดแม่มึงเลยเปรต มันแสนทุเรศสิ้นดี ไอ้แต่ขืนพูดผีผี ประเดี๋ยวชีวีบรรลัยกูแทงกับกริช พอชีวิตไม่ทัน ชึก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  มันที่ตายกับกูจริงพี่ทองอย่าย้ำนะ คนกันเองทั้งนั้นต้องขอร้องนะคะพี่ทองกันไปแล้วกูแหละไอ้ทองกับแกมันมากโกรธ แต่กูเทียบโลกเตือกเทียบต่อเดียวข้ามาเชียบที่ข้ามาเชียบ
ยอดทองครับยอดทองนะครับผม
ชีวิตยังมีค่าอย่าซ่ากับเด็กบางหมานนะเว้ย
มา